สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่สวนของแม่เฟิร์สนะฮะแม่เฟิร์สซึ่งอยู่ที่อำเภอสังคมนะครับอำเภอสังคมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จังหวัดหนองคายอันนี้เป็นตำบลอะไรฮะ
ตำบลนางิ้วค่ะ
ตำบลนางิ้วแม่เฟิร์สรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ชื่ออมรรัตน์อาตาค่ะแม่น้องเฟิร์สค่ะ
คุณอมรรัตน์เนี่ยปลูกมาสวนนี้คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับเราต้องแนะนำก่อนว่าไม้ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือไม้ฮวงหัวลี่เขาเรียกว่าพยุงฮวงหัวลี่หรือพยุงสายพันธุ์ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับแล้วก็แพงที่สุดติด1 ใน 3ของไม้ที่แพงที่สุดในตลาดโลกนะฮะตัวนี้เป็นไม้ระดับโลกจริงๆที่เกษตรกรไทยทุกวันนี้นะครับเราปลูกกันทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานกลางใต้ตอนนี้เรามาทัวร์ที่อีสานนะครับก็วันนี้ดูแปลกๆหน่อยนะฮะมันจะเป็นช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดตอนนี้ก็ต้อง safe นะครับ safe ระวังตัวไว้นิดนึง ก็ประเทศไทยตอนนี้โควิดมันมาเยอะมากแต่ว่างานเราก็ต้องทำนะฮะเราก็ต้องทำงานต่อไปเพราะว่าอนาคตเราก็รอไม่ได้นะครับเราก็ต้องปลูกไว้เพื่อจะสร้างอนาคตไว้ ถ้าหมดโควิดมันจะมีโรคอื่นๆมาอีกเยอะแยะแต่ที่แน่ๆเราปลูกไม้ที่มันราคาแพงไว้ที่สวนเราเนี่ยมันก็ดีนะฮะมันเป็นเขาเรียกว่าเงินออมในอนาคตนะครับเงินออมก้อนโตในอนาคตอยู่ๆเงินก็ตู้มมาหลายล้านบาทเลยนะครับอันนี้แม่เฟิร์สปลูกไปกี่ต้นนะฮะ
700ต้นค่ะ
700 ต้น700 ต้นอันนี้คือภูดูนะครับสภาพพื้นที่นี่คือเป็นที่ลาดชันนะลาดชันสำหรับผมเนี่ยมองว่าประมาณลาดชันสักประมาณสัก35 องศา ประมาณนี้มันลาดชันพอสมควรนะฮะแต่ว่ามันก็ปลูกได้เพราะแถวนี้พื้นที่นี้ส่วนใหญ่แล้วเขาจะปลูกยางใช่ไหมฮะ เป็นยางพาราแปลงนี้ปลูกยางมาก่อนหรือยังครับ
ปลูกยางมาก่อนค่ะแล้วก็ไม่สวยงามค่ะมันไม่ได้ตามเป้าก็เลยโค่น
โค่นยาง
ค่ะโค่นยางเพื่อที่จะปลูกพยุงเพราะว่าชอบใจพยุงมากกว่า
อ๋อ ครับแม่น้องเฟิร์สเนี่ยดูจากช่องทางไหนครับที่เกี่ยวกับพยุงเนี่ย
อ๋อดูจากคลิปแล้วก็ติดต่อกับอาจารย์ดร.เจษฎาสิงห์ธงชัยค่ะ
ดร. เจษฎาเป็นคนแนะนำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เป็นญาติดร.เจษฎาด้วย
ค่ะเป็นญาติกัน
เป็นญาติกันด้วยนะฮะตอนแรกก็แนะนำแต่ว่าเราก็ไม่ได้ว่าเชื่อดร.เจษฎาเลยเพราะเวลาแนะนำมาปุ๊บเราก็ไปดูว่าไอ้มันมีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงบ้างใช่ไหมฮะ
ค่ะก็ไปดูไปสัมมนาที่จังหวัดน่านด้วยค่ะ
ใน อ๋อครับผมก็ไปกับหงมู่นะฮะไปกับหงมู่
ไปดูงานด้วยเนาะ
คราวนี้เราจะแนะนำอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือเฮียปี้นะฮะเฮียปี้รบกวนแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมนายสุบินแก้วมาศครับ เป็นเจ้าของกิจการ ปั๊มน้ำมันที่บ้านโนนทองครับผม
ซื้อปาล์มด้วยเนาะ
ซื้อปาล์มแล้วก็เป็นศูนย์ จำหน่ายไม้พยุงฮวงหัวลี่ครับผม
ของอำเภอสังคม
อ๋ออันนี้คือเป็นศูนย์ใช่ไหมฮะศูนย์
สาขาสังคมครับผม
ครับผมเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับ ของหงมู่โดยตรงเลยใช่ไหม
ครับผม
ของหงมู่นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะเฮียปี้คนที่ดูแลในเขตของอำเภอสังคมนะครับ
นายุง
จังหวัดเลย นายุงน้ำสม หนองบัวลำพู
ครับผม
อุดรธานีหนองคายพูดง่ายๆว่าในพื้นที่ใกล้เคียงตรงนี้สามารถที่จะมารับต้นกล้าจากที่นี่ได้เลยแล้วก็ไปปลูกเรียบร้อยขายที่ไหนครับขายที่นี่ด้วย
ครับผม
ขายที่นี่ด้วย
เพราะเฮียปี้เนี่ยเป็นโกดังใหญ่เลยรับซื้
ครับเป็นเจ้าของโรงงาน
อตอนนี้ซื้ออะไรบ้างครับ
ซื้อปาล์มน้ำมันครับผม
ซื้อปาล์มน้ำมัน
ครับแล้วอนาคตข้างหน้าก็จะซื้อ
ซื้อไม้ฮวงหัวลี่ซื้อไม้ฮวงหัวลี่
ไม้พยุงฮวงหัวลี่เรา
ก็ได้ยินว่ามีเครือข่ายทั่วทั้งประเทศใช่ไหมฮะ
ครับผม
ทั่วทั้งประเทศภาคเหนือภาค
แล้วขายน้ำกรดด้วย
ครับ
ขายน้ำกรดด้วยน้ำกรด หยอด
จงอาง
ยางพาราใช่ไหม
ครับ
ครับผม
โอเคครับก็ท่านใดสนใจนะครับสนใจสอบถามเฮียปี้ได้โดยตรงนะฮะว่าไม้ฮวงหัวลี่แบบนี้สายพันธุ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย 100% แล้วก็สามารถส่งออกได้จริง 100% นะครับส่งออกไปยังประเทศจีนส่งออกไปยังต่างประเทศได้ทุกประเทศนะฮะอันนี้คือมีใบรับรองสายพันธุ์แน่นอนเฮียปี้ ขายกล้าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมีใบรับรองสายพันธุ์ให้ใช่ไหมฮะ
ครับผมมีใบรับรองสายพันธุ์ทุกต้นครับผม
ก็ อยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ไหน
อยู
จุดจำหน่ายอยู่ที่ไหน
่บ้าน สังกะรีนาขามอำเภอสังคมครับผม
อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเบอร์โทรศัพท์ครับ
0819540417 ครับ
ครับอันนี้เฮียปี้นะฮะเฮียปี้เป็นตัวแทน
และก็อีกเบอร์หนึ่ง
0847424065 ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นทีมส่งเสริมเช่นเดียวกันนะฮะพี่พิทักษ์
ทีมส่งเสริมครับ สวัสดีครับผมก่อนอื่นผมเองนะครับเป็นคนที่คลุกคลีในเรื่องของไม้พยุงอยู่แล้วเพราะว่าเรารับราชการนะพูดง่ายๆนะครับเรามาศึกษาพยุงไทยนะครับที่เราแจกชาวบ้านยางนาต่างๆนะครับเราทำงานเกี่ยวกับ ชาวบ้านอยู่แล้วนะครับวันนี้ผมเลยมาศึกษาตรงนี้นะครับแล้วก็เชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นในคุณโต้งแล้วก็ท่านประธานนะครับดร.เจษฎานะครับอย่างแรงเลยนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่ออย่างมากวันนี้มาดูไร่ของแม่เฟิร์สเนี่ยครับมาดูท่านประธานชวนทำไมถึงมาดูครับ เรามาดูว่าทำไมปลูกแล้วปกติเราใช้ไม้ค้ำนะครับแล้วก็เห็นไหมครับ2 ปีใหญ่ปันนี้ ก็เลยอยากมาเรียนรู้ว่า ถ้าเราจะไปแนะนำลูกค้านะครับเราอยากจะให้แม่เฟิร์สเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็เป็นในความคิดของเพื่อนด้วยนะครับว่า ฉันจะเปลี่ยนแต่ก่อนเนี่ยยางพารากิโลละ100ใครก็อยากจะปลูกกันใช่ไหมครับใครก็ไม่อยากปลูกหรอกพอเดือนกิโลละ100ก็ปลูกกันทั่วประเทศวุ่นวันวุ่นวันนะครับพอมาตรงนี้นะครับสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วก็คุณโต้งแล้วก็ท่านเจษฎาดอนด็อกเตอร์นะครับมีเหตุผลมากนะครับใช่ไหมครับอย่างที่แม่เฟิร์สได้ไปอบรมเนาะวันนี้จึงขอบคุณมากเราทำให้ผมมีความหวังกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต10 กว่าปีนี้นะครับคุณโต้ง
ครับผม ก็ถือว่าเป็นพืช แห่งความหวังของเกษตรกรโดยแท้จริงนะครับตัวนี้ก็คือเป็นไม้ที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงแพงขนาดไหนก็คือ ลูกบาศก์เมตรละ45ล้านบาทนะครับคือไม้แก่นไม้ข้างในแพงมากแพงกว่าทุกไม้เลย
ครับ ครับ ใช่ครับแต่ สำหรับศูนย์จำหน่ายพวกผมเนี่ยผมจะทำใบทะเบียนแปลงปลูกนะครับจับ GPS แปลงแล้วก็เป็นสปก.เป็นอะไรเนี่ยผมจะทำให้ลูกค้าทุกคนที่มารับพันไม้จากเรา เราจะไม่ไปเอาไม้เถื่อนจากที่ไหนยังไงนะครับอันนี้ขอพูดไปนะครับก็คือเราจะเอามาจาก เราเชื่อในท่านประธานบริษัทว่ามีเหตุผลมีไซเตสมีอะไรรับรองหลายๆอย่างครับไม่ใช่ปลูกแล้วนะครับพอเวลาจะตัดแล้วไม่มีระบบการเอกสารที่ถูกต้อง ให้เกษตรกรตรงนี้วันข้างหน้าจะมีปัญหาฉะนั้นแล้ว ผมจึงเชื่อมั่นหงโม่วันนี้ครับมากับเสี่ยปี้ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณมากนะขอบคุณท่านประธานนะครับแล้วคุณโต้งที่ชวนมาดูไร่แม่เฟิร์ส
ฝากนิดนึงครับเฮปปี้สนใจเกี่ยวกับไม้ชนิดนี้ยังไงแล้วมีความมั่นใจขนาดไหนครับที่
ไป
หันมาทำธุรกิจนี้เลย
ผมเชื่อว่า ไม้พยุงฮวงหัวลี่ของเราจะขายได้แล้วก็รวยได้ใครคิดไวไปอยู่แถวหน้าใครคิดช้า
ครับ
<laughs>
ไปแถวรอง
ไปอยู่แถ
โอ้โ
ผมเชื่
วหลัง
ห
ออย่างนี้เลย
ครับ
พยุงไทยยังขโมยขายกันได้
อ่า
นี่ถูกกฎหมาย
ครับ
ผมว่าต้องใครปลูกแล้วต้องรวย
ใช่
ครับ
โอเค
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่าอันนี้เฮปปี้พูดก็มีเหตุผลนะครับขนาดพยุงผิดกฎหมายเขายังลักลอบกันเลยลักลอบตัดลักลอบขาย
นะ ครับ
แล้วนี่พยุงถูกกฎหมายมันจะไปไม่ได้ยังไงใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ใช่ครับ
มันยังไงมันก็ต้องไปได้แน่นอน
มันก็ต้อง ไปตามสโลแกนของศูนย์จำหน่ายที่สังคม
ครับ
คิดไวไปแถวหน้าคิดช้า
คิดช้าไปข้างหลัง
ไม่ถึงข้างหลังหรอกแถวรอง
แถวรอง
ครับ คุณโต้งครับ
เราอยู่แถวหน้านะ
ครับผมคุณโต้งครับผม
คิดก่อน
ขอถามแม่เฟิร์สหน่อยนะว่าเพิ่น
ปลูกก่อน
ครับ
ดูแลต้นไม้ใช้ปุ๋ยสูตรไหนสั้นๆนะครับคลิปตรงนี้นะครับอยากถามเนาะผมเป็นแขกวันนี้นะแม่เฟิร์สใส่ปุ๋ยอะไรครับใส่ขี้วัวขี้ควายอะไรประมาณไหนครับทำไม
ครับผม
ใส่
ต้นใหญ่ปานนี้
ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอค่ะสูตร 15 15 15ค่ะ
สูตรเสมอเนาะ โอเคนะครับ
อันนี้กี่ปีครับต้นกี่ปี
2 ปีค่ะ
2 ปีนะ
ปี
ปลูกมา2 ปีเนี่ย ดูแล้วขนาดลำต้นขนาดนี้ถือว่าเร็วนะฮะถือว่าโตเร็วนะ
โตเร็วโตเร็ว
ตามมาตรฐานอันนี้เขาปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับก็หมายความว่าไม่ต้องมีการค้ำไม้
ค่ะ
แต่ว่าใช้วิธีการตัดแต่งไปเรื่อยๆ
ไม่เหมื
คือค่อยๆตัดแต่งกิ่งแล้วก็ไว้กิ่งเยอะๆหน่อยช่วงแรก
อนดูแลง่ายๆหน่อยไหมครับ
ค่ะใช่
ไม่ได้พรวนดินไม่ได้อะไรเลยมันก็โตเนาะ
ไม่ค่ะ ทนแล้งค่ะเป็นพืชที่ทนแล้งเราไม่ต้อง
ตัวนี้ทนแรงแต่ก็มีการดูแลเรื่องวัชพืช
ให้น้ำ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าวัชพืชนี่เป็นตัวสำคัญมากนะครับหลายๆสวนที่ผมไปดูนะครับพาไปดูทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยสังเกตดูถ้าสวนไหนที่มีวัชพืชเยอะๆเนี่ยมันไม่ค่อยโต มันมีอย่างเดียวนะครับตัวนี้มีอย่างเดียวเลยก็คือเขาจะโตเร็วตามธรรมชาติของเขาอยู่แล้วไม้ฮวงหัวลี่นี่ มันเป็นพืชเขาเรียกว่าพืชตระกูลถั่วตัวหนึ่งก็คือมันสามารถที่จะมีเชื้อไรโซเบียมนะฮะสามารถที่จะตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาทำเป็นปุ๋ยใช้เองได้ส่วนหนึ่งนะครับสังเกตดู ตรงรากนะครับรากถ้าท่านลองขุดดูนะครับรากมันเนี่ยเอามาล้างน้ำสลัดดูดีๆมันจะมีปุ่มรากนะฮะปุ่มเป็นคล้ายๆถั่วเม็ดกลมๆกลมๆติดที่รากเต็มเลยตัวนี้เขาเรียกว่ามันมีเชื้อไรโซเบียมนะครับซึ่งเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งมาอาศัยอยู่กับพืชตระกูลถั่วแล้วก็ตัวนี้มันจะสามารถตึงไนโตรเจนจากอากาศมาทำเป็นปุ๋ยไนโตรเจนก็มันจะโตเร็วเร็วไปอีกถ้าเราดูแลดีนะครับให้ปุ๋ยผมแนะนำนะครับควรจะต้องมีปุ๋ยทั้งสองแบบนะครับก็คือถ้าปุ๋ยวิทยาศาสตร์ก็คือปุ๋ยสูตรเสมอจะดีที่สุดก็คือ15 15 15อย่าเน้นตัวแรกเยอะนะครับไนโตรเจนเยอะนี่ไม่ดีไนโตรเจนเยอะนี่คือตัวแรกตัว N นะปุ๋ยยูเรียนี่ไม่ดีนะครับเพราะว่ามันทำให้ใบเนี่ยน้ำหนักเยอะใบเขาเรียกว่าอาการเกิดอาการบ้าใบบ้าใบก็คือใบมันเยอะเกินไปมันหนาเกินไปลำต้นมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่แต่ใบมันเยอะ สุดท้ายมามันจะเวลาฝนตกเนี่ยมันจะรับน้ำหนักเยอะแล้วมันจะโน้มทำให้ต้นเนี่ยหักล้มง่ายนะครับ
ครับขออนุญาตครับคุณโต้งอยู่บ้านผมทางน้ำโสมนะครับมีคนคนหนึ่งนะครับซื้อไม้พยุงไปแล้วไม่อยากบอกให้ใคร
ครับ
แกบอกว่าจะไม่บอกให้ใครฉันจะขายเอาโควต้าแรกของส่งออกทั่วโลกแกไม่อยากจะบอกใครแกจะขายก่อน
ครับ
เหมือนยางกิโลละ100แกจะต้องกรีดก่อนประมาณนี้ครับแกไม่บอกใครเลยแม่เฟิร์ส
ครับ
ฉะนั้นแล้วคนที่ดูคลิปอยู่วันนี้เราต้องขอบคุณ
ครับ
ท่านผู้รู้แล้วก็ไปเรียนรู้ก่อนนะถึงมาปลูกนะครับไม่ธรรมดานะอันนี้เสี่ยของผมนี่ แกก็จะปลูกประมาณ 4,000 กว่าต้นนะครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
เฮียปี้ปลูกกี่ไร่ครับจะปลูกกี่ไร่
นะครับ
ผมปลูก56ไร่ครับผม
56 ไร่นะครับโอ้โหเฮียปี้นี่ปลูก56 ไร่คือตอนนี้เตรียมพื้นที่เรียบร้อย
5,600ต้น
ขอโทษนะครับล้มยางพารายังไม่ครบที่จะล้มนะครับท่านดร.ล้มก่อนเลยครับ40 ไร่
ก็ถึงบอกว่าคิดไวไปแถวหน้า คิดช้าก็
คิดช้าไปอยู่ข้างหลัง
แถวหลังก็ได้ลองก็ได้
เสียครับแนะนำหน่อยคนบางคนล้มต้นยางเต็มอยู่ครับไม่รู้จะปลูกอะไรจะปลูกยางดูดีอีกไหมทำไมคิดจะปลูกตรงนี้ครับ
ก็
แนะนำเพื่อหน่อยครับ
ดู คลิป วิดีโอทาง เฮียโต้งเขา ก็มีหวังจริงๆมันมีแก่นจริงๆขายได้จริงๆเอาตัวเลขจากเอาการดูจากพยุงเถื่อนพยุงไทย แล้วก็มาเทียบพยุงสายพันธุ์นอก
ครับ
เราก็ต้องได้เมล็ดพันธุ์นำเข้าได้ผมมีใบอนุญาตทุกอย่างใช่ไหม
เอายกตัวอย่าง
จากกรมวิชาการเกษตรผ่านการอบรมมาเรียบร้อยของ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
เราก็ผ่านการอบรมมาเรียบร้อย
ครับ
สินค้าเมล็ดพันธุ์นำเข้าเราก็ต้องเชื่อเมื่อเราไปขอเข้าร่วมอบรมขอใบอนุญาตใช่ไหม
ครับ
มีใบรับรองสายพันธุ์ให้ค่ะ
ครับ ครับ
มีใบรับรองสายพันธุ์ไหมครับ
ครับผมอันนี้เป็นจุดสำคัญมากนะครับสำหรับเกษตรกรที่ดูและสนใจนะครับหลายๆท่านบางท่านก็ไปเห็นในตลาดนัดไปเห็นตามร้านขายต้นไม้นะครับ
ครับ
ท่านต้องคิดก่อนนะฮะว่าไม้ชนิดนี้เขาเรียกว่าไม้สกุลพยุงเนี่ย มันติดบัญชี2ไซเตสนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องขึ้นทะเบียนให้มันไม่ได้เหมือนไม้ทั่วไปที่คุณจะปลูกเหมือนมะม่วงมาทุกอย่างที่เราเคยปลูกมาเหมือนมะขามเหมือนยางพาราเหมือนอะไรที่เราไม่จำเป็นต้องส่งนอกแต่ตัวนี้เราจะส่งนอกนะครับมันจะติดปัญหาคือเขาเรียกว่าสนธิสัญญาไซเตสเนี่ยมันจะควบคุมตัวนี้นะฮะถ้าท่านไม่ได้ขึ้นทะเบียนตั้งแต่แรกกับไซเตสประเทศไทยท่านจะไม่มีใบรับรองถ้าไม่มีใบรับรองก็คือส่งออกไม่ได้จบเลยถ้าปลูกแม่เฟิร์สปลูกตรงนี้2 ปีกว่าหรืออีก8 ปีถ้าแม่เฟิร์สปลูกไปครบ10 ปีปุ๊บจะขุดขายแล้ว มีเอกสารอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยถ้าไม่มีอะไรเลยคุณจะส่งออกได้ยังไงมันไม่มีทางที่จะส่งออกได้นะครับเพราะฉะนั้นฝากนะฮะฝากถ้าท่านซื้อต้นกล้ามาจากที่ไหนก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะแต่ว่าให้ท่านถามใบรับรองสายพันธุ์นะครับมีใบรับรองสายพันธุ์ที่ขึ้นกับไซเตสหรือยังนะฮะถ้ายังผมแนะนำว่าท่านปลูกไปก็มันส่งออกไม่ได้นะครับเพราะตลาดไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเราไม่ได้ปลูกเพื่อจะขายในประเทศไทย
ไม่มีอะไร ครับ ใช่ครับ ครับ
เราต้องส่งออกนะฮะอันนี้สำคัญมากครับ
ใช่ครับ
แม่เฟิร์สครับจากที่ปลูกมาเนี่ยแถวๆนี้มีคนปลูกตามบ้างไหมฮะ
มีค่ะ
มีแล้วใช่ไหม
เป็นญาติพี่น้องเองค่ะ
ญาติพี่น้องเองหลายๆท่านเนาะหลายสวนถึง10 ท่านไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหลายสวน ค่ะถึงค่ะ
ถึง10ก็ มีข้อมูลแลกเปลี่ยนกันพูดคุยกันอยู่ตลอด
ค่ะ
ครับก็ดีอย่างนะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเฮียปี้เนี่ยเป็นคนดูแลฝั่งนี้ถ้าเราได้ต้นกล้าจากเฮียปี้ไปก็รับรอง 100% ว่าเฮียปี้ก็รับซื้อคืนเพราะว่าหงมู่เนี่ยทำสัญญากับเฮียปี้นะครับเรียบร้อยหงมู่เฮียปี้จะเป็นคนรวบรวมนะฮะรวบรวมไม้เรียบร้อยปุ๊บทางหงมู่เราเนี่ยจะทำการขึ้นทะเบียนให้นะครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างแล้วดำเนินการในเรื่องของการส่งออก
ครับ ครับ
นะฮะ
ครับแต่ก็มีเกษตรกรหลายคนนะครับไม่ได้ปลูกเป็นแปลงอย่างนี้นะครับปลูกผสมผสานไร่มันอย่างนี้ครับไร่สวนปาล์มอย่างนี้นะครับ
ครับ
ที่มันโตแล้วอย่างนี้เสริมไปไม่ใช่ว่าจะล้มยางซะปลูกตรงนี้เลยนะครับมีการปลูกเสริมปลูกแซมไปนะครับเรารอเวลาไม่ได้เหมือนเสียปี้ว่าแหละครับเพราะว่าระยะเวลาเราเป็นเคสแรกที่ส่งออกเราก็อยากจะเป็นคนนั้นนะครับ
ครับ
คิดยังไงครับตอนแรกเป็นคนปลูกถึงโตขนาดนี้แล้วเปลี่ยนการที่จะเปลี่ยนความคิดมาอย่างนี้นะยากไหมครับ
ชอบค่ะ เพราะว่าเป็นพืชที่ทนแล้ง แล้วก็เราก็ไม่ต้องมีลูกน้องที่จะเหมือนยาง
อ่า อ่า
ไม่ต้องมากรีดทุกวัน
ค่ะ ไม่ต้องมาคิดว่าไม่ต้องมาพูดคุยกับลูกน้องทุกวันใช่ค่ะ
ไม่ปวดหัว
ค่ะ
ผมชอบเนี่ยราคามันดี
ราคามันดีใช่ใช่ใช่
ราคาแพง
อันนี้ต้องบอกนิด
ราคา
ปลูกแล้วรวยเนี่ยโอเค
นึงนะครับ
อ่า
โอเคถ้าปลูกแล้วรวยเนี่ย
จะเสริมให้เกษตรกรทางบ้านนะครับว่ารายได้อะเท่าไหร่นะครับคือผมจะบอกตัวเลขกลมๆนะตัวเลขกลมๆให้ท่านคิดง่ายๆนะครับพยุงไทย
อยากให้ปลูกทุกคนอยากให้ปลูก
เขาลักลอบตัดยังไงก็ไม่หมดนะฮะคือมันมีคนซื้อแน่นอนถ้าไม่มีคนซื้อเขาไม่ลักลอบตัดหรอกเขาลักลอบตัดไปทำไมไปส่งจีนนะฮะสุดท้ายมา แล้วราคานะครับ ผมบอกเลยว่าไร่หนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ1 ล้านบาท อันนี้คือรายได้นะครับเราคิดต่ำๆแล้วนะต่ำๆแล้วก็คือราคาตีจากราคาพยุงไทยเนี่ย เอาพูดง่ายๆว่าตัวนี้มันแพงกว่าพยุงไทยไป15เท่าแต่ถ้าสมมุติว่ามันได้ราคาถูกที่สุดเท่าพยุงไทยเลยเท่าพยุงไทยในประเทศจีนเนี่ยต้นหนึ่ง50,000 ถึง 100,000 บาทตัวนี้นะครับ
ครับผม
10 ปีขึ้นไปคราวนี้ถ้าในเมืองไทยเนี่ยต้นละหมื่นเราไม่ต้องคิดหรอกต้นละ50,000 ถึง 100,000นะฮะ
ครับผม
เอาแค่ต้นละหมื่นต้นละหมื่นเนี่ยไร่หนึ่ง100ต้นปลูกระยะ4
ครับ
คูณ 4 เมตร
คิดง่ายๆ
ระยะเหมาะสมที่สุดนะครับ4 คูณ
ใช่ครับ
4 เมตรก็คือไร่ละ100ต้น100ต้นเนี่ยจะเป็นเงินอยู่1ล้านบาทต่อไร่ถ้าสมมติอย่างตัวนี้นะครับสวนนี้สวนแม่เฟิร์สเนี่ย700ต้นก็คือประมาณ7ล้านบาท
อันคิดง่ายๆเนาะ
ประมาณ7 ล้านบาทนะครับมูลค่าคราวนี้7ล้านบาทเราต้องมาจ้างคนกรีดทุกวันไหมเหมือนยางไหมไม่ต้อง
ได้เงินเป็นก้อนเลยเนาะ
เราต้องจ้างคนเราต้องใส่ปุ๋ยเยอะๆเหมือนปาล์มไหมถ้าไม่ใส่ปุ๋ยปาล์มไม่ออกนะ ปาล์มมันต้องใช้ปุ๋ยเยอะมากแล้วมันต้องจ้างคนไปแซะมาขายเนี่ยตลอด
ครับ
แต่ตัวนี้นะครับ10 ปีผ่านไปเนี่ยขุดขายเลยนะฮะมูลค่าเพิ่มของมันเนี่ยไร่ละ1ล้านบาทเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากนะเพราะไม้ตัวนี้มันแพงที่สุดมันแพงที่สุดยังไงในเรื่องของการตลาดแพงที่สุดดีที่สุดแน่นอนอย่างของเฮียปี้นะครับปลูกไป40ไร่ท่านลองคิดดูนะครับ40ไร่เนี่ยเป็นเงิน40ล้านบาทนะโดยที่เฮียปี้เนี่ยทำธุรกิจอย่างอื่นทำอย่างอื่นได้โดยที่ไม่ต้องไปอะไรกับเขาปล
ไม่ต้องไปเหนื่อย
ครับผูม
กแล้วจบเลย
ครับ
สุดท้ายมาเก็บเกี่ยวอย่างเดียวแต่รู้ไหมว่าถ้า15ปีมูลค่าเพิ่มอีก2เท่านะ
เข้าไปดูแลรักษา
อาจจะกลายเป็น80ล้านบาท เพราะ15ปีเพิ่มอีก5ปีเนี่ยไม้หน้าใหญ่มันยิ่งแพงราคาแพงขึ้นอีก 2เท่าตัว2เท่าตัวนะครับ
ครับ
ก็คือว่าเพิ่มอีก5ปีแต่เพิ่มอีก2เท่าตัวหมายถึงอายุ15ปีนะถ้าไม้อายุ15ปีอายุ20ปียิ่งแพงไม้นะครับยิ่งนานยิ่งแพงยิ่งโตยิ่งแพงแล้วไม่มีการล้นตลาดเฮียปี้ ธุรกิจนี้ที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับการทำไม้ตัวเนี้ยไม้ราคาแพงเนี่ยก็คือว่าเราไม่ต้องรีบขาย
ครับ
เรามีเวลา365วันในปีหนึ่งเนี่ยเราจะขายเมื่อไหร่ก็ได้ขายวันไหนก็ได้มันไม่เหมือน
จะขายไปกี่ต้นก็ได้
ใช่และขายกี่ต้นก็ได้กี่ต้นกี่ไร่
กี่ไร่ก็ได้ ทยอยตัดเป็นไร่ไปขุดเป็นไร่ไป
แล้วขายเรียบร้อยนะครับขายเรียบร้อยเราปลูกเพิ่มได้อีก
ทดแทน
ทดแทนได้อีกไม่มีปัญหาอะไรเลยตัวนี้นะครับมันเป็นธุรกิจที่มันยั่งยืนนะคุณจะคิดว่ามันเป็นพืชกระแสนะครับพืชกระแสคำว่าพืชกระแสคือมันมีช่วงที่เวลาขึ้นแล้วลงแต่สำหรับตัวนี้ไม่มีลงครับขึ้นอย่างเดียวเพราะว่าไม้นะครับธุรกิจไม้คุณเคยเห็นไม้ราคาตกลงไหม ไม่เคยมีนะครับไม้ราคาตกไหม
มีแต่เพิ่ม มีแต่เพิ่ม
มีแต่แพงนะครับไม้มีแต่แพงขึ้นนะฮะ
แพงแพง ประดูก็แพง
ทั้งประดู่ทั้งสักยางนาทุกอย่างแพงหมดแต่ว่าตัวไหนที่แพงที่สุดแค่นั้นเองนะครับตัวที่แพงที่สุดเราควรจะปลูกตัวที่
ครับ
มันแพงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งไม้มีเป็นหมื่นๆชนิดคุณก็เลือกดูสิครับว่าตัวไหนแพงที่สุด
เพราะว่าระยะเวลามันเท่ากันนะครับ
ครับ
ครับ
ใช้
ก็
เวลาเท่ากันเหนื่อยเท่ากันใช้พื้นที่เท่ากันแต่ได้ผลตอบแทนเยอะกว่าเราก็ควรจะปลูก
ใช่ครับ
หลายท่าน
โตไวโตไวกว่า
โตไวกว่าครับอันนี้ที่ปลูกยางมาเนี่ยแม่เฟิร์สเคยปลูกยางมา2 ปียางได้ขนาดนี้ไหม
ไม่
ยางโตช้ากว่านะครับอันนี้คือเรื่องจริงจากคนที่เคยปลูกมานะผมก็เคยปลูกยางนะครับผมรู้ แม้แต่ยูคาลิปตัส2 ปีผมท้าพิสูจน์เลยยูคาลิปตัส2 ปีประมาณนี้แหละ ไม่ได้ต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าโตเท่ายูคาลิปตัสแต่ราคาแพงกว่ายูคาเป็นร้อยๆเท่า มันก็สมควรที่จะปลูกนะฮะ อันนี้อยากให้แม่เฟิร์สฝากท่านผู้ชมทางบ้านครับก่อนจากกัน
ค่ะ ขอเชิญชวนปลูกนะคะ จะได้รวยไปด้วยกันค่ะ
นำเงินเข้าประเทศเราเยอะๆเนาะ
ค่ะนำเงินเข้าประเทศเราเยอะๆค่ะ
เรา
ครับฝากด้วยครับพี่พิทักษ์
ก็ฝากพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ชาวบ้านที่อยากจะปลูกป่านะครับบางคนปลูกป่าปลูกยางนากินเห็ดละโงกอย่างว่านะครับปลูกไม้อื่นๆเราขอนะครับเจียดไม้ตัวนี้เสริมสักนิดหนึ่งนะครับถ้าท่านไม่มีพื้นที่เยอะนะครับเจียดเชื่อนะครับว่า สิ่งต่างๆที่ศึกษามาแล้วก็เชื่อว่านะครับทุกคน ระบบอุปสงค์อุปทานนะครับตอนแรกนะครับทำให้ผมถึงเชื่อครับเพราะว่า20 ปีที่แล้วนะครับ มีคนมาแจกไม้ยางพาราฟรีครับทุกคนไม่เอาครับบางครั้งไปปลูกในวัดครับ แต่พอมันกิโลละ100เท่านั้นแหละครับทุกคนก็วิ่ง อันนี้ก็เป็นจุดแรกครับที่เปลี่ยนความคิดแล้วก็มีเหตุผลมากๆเรื่องของใบอนุญาตนะครับใบรับรองสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีประกันราคาด้วยนะครับเสี่ยปี้ตรงนี้ผมฝากพี่น้องด้วยนะครับ ผมคิดว่าตอนนี้เป็นบุญที่รู้จักของโม่เป็นบุญที่รู้ได้มีโอกาสที่ใจตัวเองเปิดนะครับจริงๆเรื่องใครใจไม่เปิดก็ลองศึกษาใน YouTube นะครับเพิ่มเติมถึงหลักและเหตุผลต่างๆนะครับคุณโต้งครับขอบคุณมากครับ
ครับ เสี่ยปี้ครับผมอยากให้เสี่ยปี้เนี่ยฝากในเรื่องของการตลาดด้วยว่าเราไม่ได้ขายพันธุ์อย่างเดียวธุรกิจเราเอาจริงๆแล้วธุรกิจของเฮียปี้กับผมเนี่ยคิดตรงกัน หงมู่เนี่ยบอกเลยนะครับหงมู่ไม่ใช่บริษัทขายกล้าไม้นะครับที่จริงแล้วเราขายไม้นะครับเป็นบริษัทขายไม้ค้าไม้เพราะตลาดไม้เนี่ยราคา มูลค่าเป็นหมื่นๆล้านแต่ตลาดขายต้นกล้าเนี่ยหลักร้อยล้านพันล้านก็เยอะแล้วแต่พูดถึงว่าเราต้องการที่จะทำธุรกิจหมื่นล้านดีกว่าคือธุรกิจเกี่ยวกับไม้นะครับค้าไม้พวกนี้ในเมื่อไม้ที่แพงที่สุดเนี่ยเราทำธุรกิจกับไม้ที่แพงที่สุดยังไงมันก็มูลค่าเพิ่มสูงแน่นอนเฮียปี้ครับเราจำหน่ายต้นกล้าไปปุ๊บมีการเก็บสารระบบไหมมีการเก็บชื่อที่อยู่ลูกค้าอะไรไว้ไหม
เจ็บครับเบอร์โทร
ทุกคน
เก็บทุกอย่างเลย
จับ
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะเวลา
GPS แปลงด้วย
เวลา
เราจะซื้อคืนใช่ไหมฮะเวลาซื้อคืน
ครับเวลาขายต้น เราซื้อคืนเราก็ต้องเอาข้อมูลจากตอนที่ช่วงเราขายต้นกล้า
ครับ
ครับผมที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้อง
ครับ
ครับทำให้ถูกต้องครับผม หมายที่ถูกกฎหมายครับผม ทำต้องถูกต้อง
ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะฮะที่หงมู่เนี่ยนำพาเกษตรกรนะครับให้มีความหวังตอนนี้คนที่ปลูกไปแล้วนะครับอย่างแม่เฟิร์สเนี่ยรู้สึกแม่เฟิร์สรู้สึก ภูมิใจชื่นใจจากที่เคยคุยกันมาเนี่ยมีความหวังกับมันเวลามาดูปุ๊บดูแล้วมันชื่นใจครับที่สิ่งที่เราปลูกมาเนี่ยมันโตแบบเนี้ยมันได้แบบเนี้ยในเวลาแค่2 ปีนะฮะ2 ปีท่านได้ขนาดนี้ มีพืชชนิดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่เราปลูกแล้วมันโตได้แบบนี้แต่ว่ามูลค่ามันน้อยแล้วเรารู้ชื่นใจนี่เพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ต้นไม้ตัวนี้เรารู้แล้วว่ามันแพงที่สุดในตลาดจีน
ครับ
เรามีทองคำที่มัน มีชีวิตนะฮะ
ใช่คุณโต้งครับเสริมนิดนึงเพราะว่าหลายคนตอนนี้นะครับเขาแจกพันก้าไม้พอดีครับไม้พยุงไทยเขาแจกเยอะ
ครับ ครับ
เราก็ไม่ได้ว่าครับพยุงไทยมันใช้เวลา
ครับ
35-40 ปีนะครับถึงได้ผลผลิตตรงนี้ของเราประมาณเท่าไหร่ครับคุณโต้ง
ครับผม 10 ปีครับผม
10 ปีเห็นไหมครับ
ตัวเนี้ย10 ปีนะครับ10 ปีแน่นอน10 ปีขายคือเราไม่ได้พูดจากความ คิดว่าความน่าจะเป็นอะไรไม่ใช่นะฮะเราไปดูงานที่ประเทศจีนไม่ต่ำกว่า20 ครั้งนะฮะไปดูงานที่ประเทศเวียดนามไม่ต่ำกว่า20 ครั้งเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้ตัวนี้มาก่อนเขาปลูกมาก่อนเรานะครับ10 ปีนี่ขุดขายได้แน่นอนนะฮะในประเทศจีนและเวียดนามเหมือนแม่เฟิร์สเห็น2 ปีขนาดนี้10 ปีไม่ต้องห่วงครับ10 ปีเส้นผ่าศูนย์กลาง10 นิ้วขึ้นไปนะฮะมันจะโตปีหนึ่ง1 นิ้วนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะปีละ1 นิ้ว2 ปี2 นิ้ว3 ปี3 นิ้วอันนี้คือมาตรฐานของเขาแล้วในประเทศจีน10 ปีเขาขุดขายได้ในเวียดนาม10 ปีขุดขายได้บางที่8 ปีด้วยซ้ำแต่ถ้าบางที่ก็อาจจะ12 ปีเฉลี่ยแล้วก็คือ10 ปีขุดขายได้แต่ถ้าท่านยังไม่ขาย ท่านเก็บไว้15 ปียิ่งแพงไปอีกนะครับ
ใช่
อันนี้เป็นข้อดีของไม้ตัวนี้เลยสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมนะครับขอบคุณแม่เฟิร์สนะครับที่กรุณาพาเรามาดู
<laughs>
สถานที่จริง
ขอบคุณครับ
ปลูกบนภูเขานะฮะภูเขาเลยพื้นที่เนินแบบนี้เลยแล้วก็ขอบคุณเฮียปี้นะครับที่เป็นที่พึ่งให้เกษตรกรนะฮะว่าถ้าปลูกไปแล้วแถวนี้จะไปขายที่ไหนบอกเลยขายที่ผมเฮียปี้บอกนะ
ครับ
ขายที่ผมเนี่ยครับ
เปิดศูนย์ที่สังคม
ครับ ขาย
ศูนย์หงมู่นะครับ
กับเราเลย
ครับ
ศูนย์หงมู่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเฮียปี้ฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับ
081-954-0417 ครับผม
ครับ
ร้านท็อปเจริญ
ท็อปเจริญเฮียปี้นะครับอันนี้เป็นคนดังแถวนี้นะมีคนรู้จักเยอะไม่เป็นไรนะ
<laughs>
แล้วก็พี่พิทักษ์นะครับพี่พิทักษ์นี่ก็ดูแลในเรื่องของป่าไม้ในพื้นที่นี้ด้วยนะฮะ
ครับผม ดูแลเรื่องเอกสารครับ
เรื่องเอกสารทุกอย่างนะครับมั่นใจได้เลย
เอกสารของคนที่มาขาย
ครับ
แล้วเรื่องวิชาการความรู้ติดต่อพี่พิทักษ์ก็ได้เบอร์โทรพี่พิทักษ์
5 ต้น 10 ต้นผมก็ทำใบอนุญาตให้ท่าน
ครับถ้าสมมติมีท่านใดสนใจเกี่ยวกับพืชชนิดนี้พี่พิทักษ์ขอเบอร์โทรพี่พิทักษ์
เอาครับ084ครับ7424065ครับ
อันนี้คือพี่พิทักษ์นะครับคนที่คลุกคลีกับเรื่องของป่าไม้เรื่องของไม้ป่าไม้เศรษฐกิจทุกอย่างนะครับมาเป็นเวลานานนานกว่า10
ครับผม
ปีนะฮะ
ครับ
แน่นอนเลยแม่เฟิร์สครับสมมติว่ามีใครขอความรู้หน่อยว่าวิธีการปลูกยังไงเนี่ยแม่เฟิร์สยินดีให้ ความรู้ไหมฮะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
ครับเบอร์โทรครับเบอร์โทรแม่เฟิร์สครับ
0849533754 ค่ะ 0639508028 ค่ะ
ครับอันนี้แม่เฟิร์สนะครับประสบการณ์จริงจากผู้ปลูกจริงนะครับถ้าท่านต้องการพูดต้องการจะสอบถามจากตัวจริงนะครับไม่ใช่แบบนักวิชาการที่คุยคุยคุยอย่างเดียวแต่ไม่ได้ปลูกอันนี้แม่เฟิร์สปลูกจริงนะครับปลูกอย่างนี้เลยแล้วปลูกเยอะมาก700 ต้นนะฮะถามแม่เฟิร์สได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามรับชมและตามคลิปเราอีกนะครับใน พรุ่งนี้มะรืนนี้เราออกมีคลิปออกทุกคลิปนะฮะมีออกทุกวันทั่วประเทศไทยเราไปทุกจังหวัดเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่สกลนครนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ